สวัสดีครับ พวกเราทีมลูกบ้าจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ทุกท่านเคยทานทุเรียนกันไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านเคยทานทุเรียนครับ จากข้อมูลพบว่า ผลผลิตของทุเรียนในแต่ละปี จะมีขยะจากผลทุเรียนหลงเหลือ30%จากการจัดจำหน่ายทุเรียนในแต่ละปี จะใช้วัสดุพลาสติกและโฟมในการแพ็คทุเรียน ซึ่งกลายเป็นขยะพลาสติกและโฟมสูงถึง 2.7 ล้านตันต่อปี หรือราวประมาณ 7,000 ตันต่อวัน
ค่ะ และในส่วนแนวคิดของนวัตกรรมของเรานะคะ เราเริ่มจากแนวคิด BCG ค่ะ ซึ่งจะเน้นรักษาคุณค่าของทรัพยากรด้วยการนำหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ค่ะ และแนวคิด ESG นะคะ ซึ่งจะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืนค่ะ ทำให้เกิดเป็นการสร้างนวัตกรรมการผลิตบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หรือไบโอพลาสติกหรือพลาสติกชีวภาพค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือนวัตกรรม DD Box ของเรานะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมกล่องบรรจุภัณฑ์อาหารชีวภาพ DD Box ซึ่งจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆนะคะ ได้แก่ฝากล่อง ซึ่งทำมาจากเปลือกทุเรียนผสมกับพลาสติก PLA ค่ะ ถาดภาชนะนะคะ ซึ่งทำมาจากเปลือกทุเรียนขึ้นรูปผสมกับถ่านกัมมันต์จากเปลือกทุเรียนค่ะ 3 นะคะเป็นแผ่นฟิล์มค่ะ ซึ่งทำมาจากเม็ดทุเรียนค่ะ ขึ้นรูปเป็นแผ่น edible film ค่ะ ค่ะ และในส่วนของกระบวนการทำตัวกล่องนะคะ จะเริ่มจากการนำเปลือกทุเรียนค่ะ มาผ่านกระบวนการแปรรูปให้กลายเป็นเส้นใย ผสมถ่านกัมมันต์ เข้าสู่กระบวนการทางเคมีและขึ้นรูปเป็นตัวกล่องค่ะ ค่ะ และในส่วนของการทำตัว edible film นะคะ เราจะใช้เม็ดทุเรียนนะคะ มาผ่านกระบวนการทำให้กลายเป็นผงแป้ง เข้าสู่กระบวนการทางเคมี และก็ขึ้นรูปเป็นแผ่นฟิล์มค่ะ
Customer Segment นะคะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปลงใหญ่เมืองลับแล กลุ่มผู้จัดจำหน่ายทุเรียนสดแช่เย็นและแช่แข็ง กลุ่มร้านค้าบรรจุภัณฑ์ค่ะ Key Partner นะคะของเราคือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่เมืองลับแล ผู้จัดจำหน่าย ทุเรียนสดแช่เย็นและแช่แข็ง และผู้รับจ้างบริษัท CP อุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ค่ะคำนะคะ เราได้จากการผลิตกล่องบรรจุชีวภาพ ภายใต้แบรนด์ DD Block และได้จากการจัดจำหน่ายทั้งปลีกและส่งค่ะ Channel ของเรานะคะมีทั้งออฟไลน์และออนไลน์ค่ะ Customer Relationship นะคะของเราคือมีการจัดระบบสมาชิกสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อเป็นประจำ มีการติดต่อสอบถาม และยังมีการบริการหลังการขายด้วยค่ะ
และนี่นะคะคือนวัตกรรมกล่องบรรจุภัณฑ์อาหารชีวภาพ DD Box ที่จะช่วยดูดซึมความชื้น ช่วยลดกลิ่น และที่สำคัญนะคะ DD Box ของเรายังช่วยป้องกันการเสียหายระหว่างขนส่งอีกด้วยค่ะ ขนส่งพร้อมจำหน่ายสบายใจด้วย DD Box